อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหรือว่าใครอยากจะโดเนทสนับสนุนช่องนะฮะก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับก็แน่นอนครับ Blues Today วันนี้ก็ยังมีเรื่องราวข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะที่ล่าสุดมีกลับมาเชื่อมโยงกับจอห์นดูรันด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามทั้งหมดได้ในคลิปข่าวของวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับเหมือนเดิมฮะตามธรรมเนียมขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่เข้าเซเว่นแล้วอยากจะหาเครื่องดื่มที่ทำให้สดชื่นตลอดช่วงบ่ายนะฮะก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับข่าวที่น่าสนใจก็โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยครับเริ่มกันที่เรื่องราวของดีล ที่เกิดขึ้นระหว่างเชลซีกับแมนยูไนเต็ดระหว่างสเตอร์ลิงกับซานโชอัปเดตหน่อยครับมีอะไรกันบ้างเบนจาคอบครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยจะเสนอทางเลือกกับสเตอร์ลิงในสัปดาห์นี้ครับสเตอร์ลิงไม่ปิดโอกาสครับที่จะย้ายไปแมนยูไนเต็ดแต่ทุกอย่างยังอยู่ในช่วงแรกครับยังไม่มีการติดต่อโดยตรงของสเตอร์ลิงกับสโมสรไหนๆการเจรจาภายในกับเชลซีเป็นเรื่องที่สำคัญครับด้วยอุปสรรคที่ทั้งสองฝ่ายต้องหาทางออกก่อนที่สเตอร์ลิงจะเริ่มเจรจากับสโมสรใหม่ที่เป็นไปได้ ส่วนฝั่งของเดวิดออนสตีนครับสื่อที่เชื่อถือได้รายงานว่าความสำคัญอันดับแรกของสเตอร์ลิงคือการแก้ไขปัญหาในเรื่องของสัญญากับเชลซีก่อนที่จะเริ่มเจรจากับสโมสรที่สนใจแอสตันวิลล่าไม่ได้สนใจในดีลนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิลล่านี่ถอนตัวไปแล้วพูดง่ายๆว่าสเตอร์ลิงก็ต้องเคลียร์กับทางเชลซีก่อนนะครับเรื่องสัญญาที่ยังมีอยู่ค่าเหนื่อยที่มันสูงเนี่ยถ้าเกิดย้ายออกไปเนี่ยค่าเหนื่อยจะถูกปรับลดอะไรยังไงก็ต้องเคลียร์กันภายในมุ้งของตัวเองก่อนนะฮะขณะที่เดลิเมลรายงานว่าสเตอร์ลิงจะพิจารณาเข้าร่วมแมนยูไนเต็ดในดีลสลับขั้วที่มีชื่อของเจดอนซานโชอย่างไรก็ตามเรื่องค่าเหนื่อยของทั้งคู่อาจทำให้ดีลนี้เกิดปัญหานะครับอย่าลืมว่าซานโชในค่าเหนื่อยก็ระดับ 300,000 เหมือนกันนะฮะ นอกจากนี้โรมาโน่ครับรายงานเรื่องนี้ครับบอกว่าในตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเชลซีในดีลของซานโชและราฮีมสเตอร์ลิงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าติดตามฟังข่าวแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าดีลมันยังไม่คืบหน้านะครับแล้วยิ่งตลาดซื้อขายเนี่ยกำลังจะปิดแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าทั้ง2ทีมจะหาทางออกยังไงนะฮะส่วนเรื่องของโอซิมเฮนกันบ้างนะครับก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆครับดิมาซิโอรายงานว่าโอซิมเฮนเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอจากอัลอาลีครับยังต้องจับตาดูว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเตะอีกหรือไม่ ขณะเดียวกันนะฮะก็มี บทสัมภาษณ์นะครับของคาเลนดาซึ่งเป็นเอเย่นของโอซิมเฮนนะครับก็บอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนไม่ใช่สินค้าที่ต้องถูก ออกไปไกลครับเพื่อเปิดทางให้กับนักเตะใหม่เส้นทางของโอซิมเฮนเนี่ยในฟุตบอลยุโรปยังอีกยาวไกลโอซิมเฮนเป็นนักเตะของนาโปลีครับด้วยสัญญาที่เพิ่งต่อออกไปโดยความพึงพอใจจากทุกฝ่ายร่วมกันเขาสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ครับและเมื่อมีข้อเสนอใหญ่ๆที่ยื่นเข้ามานะครับพวกเราก็ยอมรับการตัดสินใจของสโมสรเสมอวิกเตอร์โอซิมเฮนได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของแอฟริกาและติดอันดับ 8 ของบาลงดอร์พวกเราต้องการการให้เกียรติและความสมดุลนะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าจาก Evening Standard ก็รายงานว่าเชลซีสนใจจะเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนครับแบบยืมตัวหรือด้วยเงื่อนไขสลับขั้วนักเตะ ขณะที่ฟาบิสฮอว์กินครับก็รายงานบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยนะฮะยังที่ตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรนะครับคือจุดหมายปลายทางที่โอซิมเฮนต้องการย้ายไปที่สุด ซึ่งเขาไม่ตื่นเต้นกับการที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีแต่ว่าเนี้ยฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าฟาบิสฮอว์กินเป็นสื่อที่มาจาก RMC Sport เพราะฉะนั้นก็ตีไว้เป็นลือไว้ก่อนนะฮะขณะเดียวกันครับฟาบริซิโอโรมาโนรายงานครับว่าบทสรุปของวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นภายใน 48 ถึง 72 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับพูดง่ายๆว่าแฟนเชลซีก็ต้องลุ้นกันจนถึงตลาดจะปิดกันตอนช่วงท้ายเลยนอกจากนี้โรมาโน่ก็ยังรายงานครับว่าความสนใจในตัวโอซิมเฮนของเชลซีเนี่ยคือต้องการยืมตัวมาโดยตลอดนะครับแต่ตัวนักเตะต้องการย้ายแบบถาวรนะฮะแล้วก็โรมาโน่ทิ้งท้ายอันนี้แฟนเชลซีขนลุกเลยครับบอกว่าผมอยากจะให้จับตาดูชื่อของจอห์นดูรันเอาไว้ให้ดีนะฮะโอ้นี่หนักเลยนะฮะขณะเดียวกันครับเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาประมาณตี 3บ้านเราครับเลอปาริเซียงสื่อในฝรั่งเศสซึ่งถือว่าเป็นสื่อชื่อดังเนี่ยรายงานว่าเปเชไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญากับจาดอนซานโชรวมไปถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเปเชเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะทุ่มเงินในการดึงตัวโอซิมเฮนไปร่วมทีมตอนนี้ก็อยู่ที่เชลซีแล้วก็นาโปลีแล้วครับว่าจะหาทางออกอย่างไร ส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยกลายเป็นทีมที่มีจำนวนนักเตะทำแฮตทริกได้มากที่สุดใน Premier League นะครับโดยที่ตอนนี้แฮตทริกล่าสุดของมาดูเอเก้ทำให้เป็นแฮตทริกที่ 23 นะฮะนักเตะ 23 คนแล้วนะที่ทำแฮตทริกได้แล้วก็มาดูเอเก้ก็เป็น Man of the Match ในเกมที่เชลซีถล่มวูฟไปด้วยซึ่งหลังจาก จบเกมก็มีควันหลงกระแสหลังเกมมาบ้างอย่างมาดูเอเก้ก็โพสต์ถึงวูฟลง IG ก่อนเกมครับบอกทุกๆอย่างเกี่ยวกับที่นี่มันห่วยแตกซึ่งหลังจากนั้นมาร์ค คูคูเรย่าก็โพสต์แนวเดียวกันว่าทุกๆอย่างเกี่ยวกับที่นี่มันดีมากนะครับเหมือนสัพพยอกันนะฮะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คอนอร์ กาลาเกอร์ครับก็ลงเล่นให้กับแอตมาดริดในเกมที่ถล่มจิโรนาไป 3-0 นะครับมีสถิติที่น่าสนใจครับลงเล่น 37 นาทีเข้าสกัดสำเร็จ 2 ครั้งดวลชนะ 3 ครั้ง เรียกฟาวล์ได้ 2 ครั้งแล้วก็เคลียร์บอลได้ 3 ครั้งนะครับเรื่องราวของกาลาเกอร์ย้ายไปอยู่แอตมาดริดก็เป็นตัวสำรองแล้วก็ถูกส่งลงเล่นเลยยังไงเนี่ยในช่วง Blues Today เนี่ยถ้าเกิดไม่มีข่าวเยอะเนี่ยผมก็จะพยายามอัปเดตเรื่องราวของกาลาเกอร์ให้แล้วกันนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับก็ มีรายงานบอกว่าเอนโซ มาเรสกาครับเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในประวัติศาสตร์ของ Premier League ที่พาทีมทำประตูได้ถึง 6 ประตูในเกมเยือนนัดแรกของ Premier League นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าฟิลิกครับออกมาพูดถึง หลังจากจบเกมเมื่อวานนี้นะฮะวันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาเชลซีครับและนี่มันรู้สึกเหมือนบ้านจริงๆผมรู้สึกมั่นใจมากครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมลงสู่สนามในสีเสื้อเชลซีตอนที่ผมมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ดีภายในสโมสรไม่ว่าจะเป็นสนามซ้อมสนามแข่งหรือกับแฟนบอลครับและตอนนี้ผมรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งผมอธิบายไม่ถูกว่าทำไมครับแต่ผมรู้สึกมีความสุขมากๆที่เชลซีรู้สึกสบายใจและนอกเหนือจากที่โปรตุเกสแล้วที่นี่คือบ้านของผมจริงๆนะครับแหมที่นี่ของบ้านที่นี่เป็นบ้านที่ไรเนี่ยนึกถึงภาพลูกาคูกับเมสันเมาส์ลอยมาเลยนะฮะขณะเดียวกันมาเรสกาก็ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าไม่มีใครในสโมสรขอให้ผมต้องพาทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ครับพวกเขาแค่ขอให้ผมพัฒนาเหล่านักเตะและก็ทีมของเรานะครับก็พูดง่ายๆไม่ได้โฟกัสกับการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกขณะเดียวกันครับมีการตอบโต้กันระหว่างจอห์นโอบีมิเกลกับ ทางนิโคลัสแจ็กสันหลังจากที่นิโคลัสแจ็กสันทำประตูได้ แกก็บอกให้มิเกลหุบปากไปแล้วก็เหมือนกับมีปัญหากันนะฮะล่าสุดโอบีมิเกลบอกว่าถ้าเขาทำประตูได้ในทุกอาทิตย์เนี่ยแล้วบอกให้ผมหุบปากเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรเขาเลยครับคุณเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อใช่ไหมพูดง่ายๆว่าถ้ามึงยิงทุกอาทิตย์อะกูจะไม่ว่าเลยฮะแต่นี่มึงไม่ยิงไงลักษณะแบบนั้นนะฮะขณะเดียวกันฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเมื่อช่วงบ่ายบ้านเราครับบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยกำลังใกล้จะปิดดีลเกป้าจากเชลซีครับเขาบอกยังมีรายละเอียดสำคัญอีกหลายส่วนที่ต้องจัดการแต่ดีลยืมตัวจนถึงมิถุนายนปี 2025 เนี่ยนะฮะก็คือนักเตะจะต่อสัญญาก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยยืมตัว ใกล้จะเรียบร้อยแล้วหลังจากมีการพูดคุยช่วงดึกเมื่อคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกป้าก็มีโอกาสย้ายไปอยู่กับบอร์นมัธนะครับขณะที่จาคอบซินเบิร์กรายงานเมื่อคืนนี้ครับบอกว่าดีลของอามาโดโบรยาไปอิปสวิชทาวน์เนี่ยดีลยังไม่ล่มนะครับทุกฝ่ายพยายามที่จะทำให้ดีลการยืมตัวกองหน้ารายนี้เกิดขึ้น นอกจากนี้ก็อัปเดตเรื่องราวชาโลบาครับบอกว่าความสนใจในตัวของชาโลบาเนี่ยจากหลายๆทีมยังไม่มีการพัฒนาไปสู่การดำเนินการใดๆพูดง่ายว่าอาจจะมีทีมที่สนใจแหละแต่ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอที่เหลือก็ข่าวก็มีเรื่องของชูสบิรีทาวน์ครับประกาศคว้าตัวลีโอคาสโตดีนจากเชลซีด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะครับของเชลซีเนี่ยก็ดูแล้วอาจจะค่อนข้างเงียบหน่อยนะครับวันนี้หลังจากที่จบเกม เมื่อวานนะครับส่วนใหญ่ประเด็นก็จะมีเรื่องราวของโอซิมเฮนแล้วก็การสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ในมีเรื่องของลีโอคาสโตดีน ที่ย้ายไปชูสบิรีเรื่องของจอห์นดูรันก็กลับมาเป็นประเด็นครับจากฟาบิโซโรมาโน่ด้วยแหละที่รายงานว่าเชลซีอาจจะกลับไปให้ความสนใจกับวิกเตอร์โอซิมเฮน กับทางจอห์นดูรันนะครับผมว่าจับตาดูท้ายตลาดให้ดีครับผมว่าถ้าเกิดดีลโอซิมเฮนพลาดเนี่ยผมว่าเชลซีจะไปทุ่มกับ ทางจอห์นดูรันโอกาสสูงมากนะครับส่วนดีลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับผมอัปเดตให้เลยแล้วกันนะครับก็มีรายงานว่าคิงส์ลีย์โคมองครับพร้อมที่จะย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับหลังจากที่อยู่กับทีมมานานถึง9ปีครับอันนี้เป็นรายงานจากเลอกิฟส์นะครับสื่อในฝรั่งเศส ขณะที่โรมาโนรายงานครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้พยายามเจรจากับยูเวนตุสเพื่อหวังคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่ามาร่วมทีมซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงสักประมาณหัวค่ำบ้านเราเนี่ยลิเวอร์พูลก็ here we go กับจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ประตูของ ทางบาเลนเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยในปี 2025 นะครับ นอกจากนี้เพิ่มเติมครับมีรายงานจากทางฟาบริสฮอว์กินนั่นแหละนะครับ เขาบอกว่าทางนาโปลีเนี่ยจะไม่เรียกร้องค่าฉีกสัญญา130 ล้านยูโรของวิกเตอร์โอซิมเฮนอีกต่อไปแล้วนะครับก็สมควรจะไม่เรียกครับเพราะว่าถ้าเรียกก็ไม่มีใครซื้อส่วนดีลที่มีการเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับไบรตันครับได้ตัวดีไปอีกแล้วครับล่าสุดแมตต์โอไรลี่เซ็นสัญญากับไบรตันด้วยค่าตัวประมาณ25ล้านปอนด์จากเซลติกนะครับก็เป็นการเซ็นสัญญาในระยะยาวนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าสัญญายาวขนาดไหนนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานเรื่องของดานี่โอโมนะครับว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่สามารถ ลงทะเบียนดานี่โอโมได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าวิกเตอร์โรเก้หรือว่าเคมองลองเล่เนี่ยนะที่ย้ายออกไปตัวนี้ก็อาจจะทำให้มีโควต้าในการลงทะเบียนมากขึ้นนะครับเดวิดออนสตีนครับก็รายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ย ใกล้ที่จะยอมรับข้อตกลงของคริสตัลพาเลซในดีลของเอ็ดดี้เอ็นเกเทียนะครับดีลอยู่ที่25ล้านปอนด์แล้วก็บวกออปชั่นอีก5ล้านปอนด์นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันผมเชื่อว่าดีลโอซิมเฮนจอห์นดูรันหรือกองหน้าเนี่ยอาจจะต้องลุ้นกันถึงนาทีสุดท้ายของตลาดซื้อขายเลยครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ